ท่ามกลางความผันผวนของราคายางพาราบ้านสวนอารยเกษตรครับกลายเป็นต้นแบบการจัดการสวนยางอย่างยั่งยืน ผสมผสานวิถีพึ่งพาธรรมชาติกับนวัตกรรมในการใส่แก๊สแทนการกรีด ลดต้นทุนการรักษาต้นยางและก็เพิ่มคุณภาพน้ำยางในระยะยาวอีกนำไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
สวนยางพาราไม่ได้เป็นเพียงแหล่งผลิตน้ำยางเท่านั้น เกษตรกรหลายพื้นที่ได้พัฒนาเป็นสวนยางแบบผสมผสาน ปลูกพืชเศรษฐกิจอื่นร่วมด้วย เช่น ผักพื้นบ้านและสมุนไพร เพื่อสร้างรายได้เสริมระหว่างรอผลผลิตจากน้ำยาง บ้านสวนอารยเกษตร เป็นแนวคิดการทำเกษตรแบบผสมผสาน โดยการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น ส่งเสริมมุ่งเน้นให้คนอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล
แนวคิดในการเอามาจัดนิทรรศการในวันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งเรื่องของประมงก็เป็นการเลี้ยงปลาก็จะมีบ่อปลานะครับ แล้วก็จะมีทั้งโรงเรือนเพาะเห็ดแล้วก็โรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ด้านนี้นะฮะแล้วนอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีการปลูกทั้งเมล็ดกาแฟ มีทั้งผักเหลียง มีทั้ง ผัก อื่นๆอีกมากมาย ต้นขนุนต้น ไผ่นะครับ แล้วทีนี้ กิจกรรมพวกนี้นะครับ เวลาที่เราปลูกอย่างเช่นเมล็ดกาแฟปลูกกาแฟที่เราได้กาแฟเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีร้านกาแฟที่อยู่ตรงโซนด้านหลังฝั่งนู้นนะฮะเราก็จะแปรรูปเรื่องของเมล็ดกาแฟ แล้วก็ส่งต่อเป็นร้านกาแฟในสวนยาง ซึ่งเราก็จะทำเป็นลักษณะนิทรรศการเพื่อที่จะส่งต่อให้กับเกษตรกรว่าผลผลิตต่างๆ หรือว่าผลผลิตอื่นๆนะครับ ที่อยู่ในสวนยางเราสามารถต่อยอดเพื่อที่จะเสริมรายได้ให้เขาได้
เทคนิคการเจาะต้นยางโดยใช้แก๊สเอทิลีน เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่การยางแห่งประเทศไทยนำมาส่งเสริมให้เกษตรกรนำมาใช้เพื่อเพิ่มผลผลิตอัตราไหลของน้ำยาง แทนการกรีดแบบดั้งเดิม ซึ่งช่วยลดอาการบาดเจ็บของลำต้น และใช้อุปกรณ์ที่ไม่ซับซ้อน วิธีนี้ช่วยให้น้ำยางไหลอย่างสม่ำเสมอ เพิ่มผลผลิตได้มากขึ้น ขณะเดียวกันยังช่วยลดต้นทุนค่าแรง และยืดอายุการให้ผลผลิตของต้นยาง
ตรงนี้ก็คือเราจะ ลดต้นทุนในเรื่องของระยะเวลาของระยะเวลาการทำงานของเกษตรกร คือเกษตรกรทำงานได้น้อยลงฮะตัวฮอร์โมนเอทิลีนเนาะมันก็จะไปบล็อกในเรื่องของการจับตัวของโมเลกุลน้ำยาง ตรงนี้พอเขาบล็อกเสร็จนะครับ น้ำยางเนี่ยมันก็จะ ไม่อุดตันง่ายนะครับ แล้วก็จะไหลต่อเนื่องออกมาประมาณ เกือบ 48 ชั่วโมงฮะ ก็ทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยได้มาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่ใช้ระบบการเจาะร่วมกับฮอร์โมนเอทิลีนเราจะต้องให้ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ให้ ทั้งปุ๋ยทั้งน้ำบริหารจัดการสวนยางให้ดีนะครับ แล้วก็ ต้นยางที่การยางแนะนำตามหลักวิชาการก็จะประมาณ 15 ปีขึ้นไป
บ้านสวนอารยเกษตร สะท้อนแนวทางการทำสวนยางยุคใหม่ ที่ผสมผสานวิถีพึ่งพาธรรมชาติกับนวัตกรรมอย่างเหมาะสม การทำเกษตรแบบผสมผสาน และการใช้นวัตกรรมใหม่แทนการกรีดแบบดั้งเดิม ช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และรักษาต้นยางพาราในระยะยาว ไม่เพียงช่วยสร้างรายได้ที่มั่นคงให้เกษตรกร แต่ยังสอดคล้องกับการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและยั่งยืน อรอนงค์ แขมน้อย นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานี รายงาน